สวัสดีค่ะ พี่อ้อยพามาดูน้องกระบองเพชร แต่พี่อ้อยจำชื่อไม่ได้เนาะ อันนี้นะคะเป็นอันที่หลานสาวเอามาให้พี่อ้อยเนาะ พี่อ้อยก็ไม่ได้แยกไม่ได้อะไรนะคะ เพราะว่ามาที่นี่เนาะ พื้นที่เราจะตั้งต้นไม้อ่ะจำกัดนะคะ จำกัด พี่อ้อยก็เลยไม่มีที่ <laughs> ไม่มีที่ไปไว้เนาะ ก็เอามาวางเรียงกันบนอ่างที่พี่อ้อยปลูกพวกผักพวกอะไรแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เขายังกราฟอยู่บนตอเลย พี่อ้อยไม่ได้เอาลงมานะคะ แต่เขาก็ให้ดอกที่สวยงามกับเราเนาะ อืม ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ พี่อ้อยก็อยากจะได้เม็ดเขาไว้เนาะ แต่เราก็ไม่มีอะไรจะไปผสมให้เขาใช่ไหม ทำไม่ได้อยู่เนาะ สวยงามมากๆเลย ชื่นใจ ไม่รู้นะเวลาปลูกอะไรนะคะ แล้วเขาออกดอกให้เราเห็นเนาะ เราชื่นใจเนาะ มีความสุขนะคะ ตอนนี้ต้นเขาเหมือนกับเขาไม่ค่อยตรงเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะไปหาแดดหรือเปล่าเนาะ เขาก็จะเอียงเอียง เอียงเอียงเอียงจากตอนะ โชว์ความงามค่ะ เอาความงามมาฝากกัน สวยนะคะ ชื่นใจเนาะ พี่อ้อยก็คงจะเก็บได้แต่ภาพสวยๆงามๆของเขานะคะ อาจจะไม่ได้อ่าลูกพันธุ์หรือได้อะไรจากเขานะคะ แล้วก็รอชมดอกต่อๆไปเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานชายไว้ใต้ช่องพี่อ้อยนะคะ ก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ